ครับผมขออนุญาต บัดนี้เราจะซ้ำนะครับผมโดยที่ทางสวน จะใส่ถุงนะครับผมขนาด4คูณ9นะครับผม เพราะว่าในแต่ละสวนเนี่ยมันก็จะใส่แบบมันมีหลายสูตรคือว่าใดเบิดสูตรนะครับผมแต่ว่าผมใส่4คูณ9มันจะใหญ่นะครับผมถุงใหญ่ แล้วก็ จะด้วยแกบดำนะครับผมแกบดำเนี่ยนะครับแกบดำแบบผ่านน้ำแล้วก็นำเข้าไปหมัก แช่น้ำโดยเชื้อ BS Bacillus subtilis เป็นเวลาหลายเดือนแล้วนะครับผม จึงค่อยจะเอามาซ้ำนะครับผม ปลอดภัยต่อต้นไม้แต่ว่าไอ้ตัวซ้ำนี่ก็มีหลายแบบแล้วก็ได้หลายวิธีครับผมแต่ว่าสวนผมเนี่ยซ้ำตัวนี้นะครับผม แกบดำผ่านน้ำนะครับผม
ครับ
มันจะบ่มีน้ำมันนะครับผม แล้วก็ เอามาที่แรกนะครับผมเอาไปแช่น้ำแล้วก็หมักโดยเชื้อ BS ให้เขาย่อยสลายแล้วนะครับผม
โอ้แกบดำเมื่อเฮาได้มา
จึงค่อยนำมา ครับผม
เฮาซื้อมาแล้ว
ครับผม
ต้องเอาไปผ่านน้ำ
ต้องเอาไปผ่านน้ำหรือว่าทางสวนนี่คือใส่สูตรนี้นะครับผมแต่ว่ามันได้หลายสูตรนะครับผมเพราะว่า
ครับ
บางสูตรนี่เขาไปซ้ำเลยก็ดีนะครับผมแต่ว่าก็ มันก็บ่ค่อยดีเพราะเนื่องจากว่ามันมีสารอยู่หลายอย่างนะครับ
ครับ
ถ้าเราจะฝ่าซ้ำเลยนี่ผมขอแนะนำว่าอย่างน้อยๆเราต้องเอาแช่น้ำให้คราบไอ้ต่างๆนี่เขาออกไปซะก่อนนะครับผม
ครับ
มันจึงจะปลอดภัยต่อต้นไม้นะครับ
ครับโอ
สวนผ้มก็เลยเลือก นำเขาไปแช่น้ำแล้วก็หมักโดยเชื้อ BS Bacillus subtilis นะครับ
ครับ
จึงค่อยเอามาซ้ำนะครับ
ครับขั้นตอนการทำเฮ็ดจังไดครับลุงวีหลังจาก เฮาได้แกบดำมาใหม่ๆเฮาจะเอาไปผ่านน้ำผ่านหยังนี่เฮาเฮ็ดจังไดครับลุงวีคร่าวๆให้พี่น้องได้เข้าใจจักหน่อยได้บ่ครับ
แกบดำนี่ที่ว่าผ่านน้ำนี่หมายถึงไงจากโรงงานเขานะผมเพราะว่า บางโรงงานนี่มันจะมีคราบน้ำมันติดก็มีนะผมบ่เหมาะแก่ ที่จะซ้ำต้นไม้นะครับผม
ครับ
หรือว่าอีกตัวนึงถ้าโรงงานไหนเขาผสมเกลือมันจะเค็มอยู่นี่มันจะเป็นโทษต่อต้นไม้เอาไอ้ตัวนี้ประการหนึ่งนะครับผม
ครับ
แล้วเรานำมาแช่น้ำเองอีกนี่ก็อีกที่หนึ่งนะครับผม ของผมนี่ มันเป็นแบบผ่านน้ำมาจากเขาแล้วเราก็จะเอามาแช่น้ำมาหมักโดยเชื้อบี
โอ
ต่ออีกขั้นหนึ่งนะค้รับผม
ครับ
เพื่อให้เขาปลอดภัยแต่ว่าในขณะเดียวกันนะครับผม
ครับ
เขาจะซ้ำโดยดินเขาธรรมดาก็ได้กันนะครับผมนี่ ผสมกับมะพร้าวสับนะครับผมต้นนี้แห้งดีนะครับผม แต่ว่ามะพร้าวสับนะครับผมเขาต้องเอาไปแช่น้ำให้เขาเกาให้เขาย่อยสลายซะก่อนนะครับผมเพราะว่ามันจะมีสารชะลอการใหญ่ของต้นไม้นะครับ หรือ
อยู่ในกาบบักพร้าวนะครับ
อยู่ในกาบมะพร้าวสับผมหรือว่ากับขุยมะพร้าวนี่ก็ดีแต่ว่าเราต้องแช่น้ำให้เกาซะก่อนนะครับ ถ้าเราเอาขี้ดินกับขุยมะพร้าวนี่ผสมกันถ้ามันเก่าแล้วนะครับผม ไอ้นี่แห้งดีนะครับผมรากก็คงจะสวยงามนะครับผม
ครับ
แต่ว่าตัวนี้มันหลายนะครับผมเอาไปเฮ็ดจังซั่นบ่ได้เราก็เลยใส่แกบดำนำมาหมักไว้นะครับ
ครับ
โดยที่เราขุดร่องหลายๆแล้วเอาแกบดำลงไปในหันแล้วแช่น้ำแล้วเอาเสือเบียร์นี่เขาไปย่อยสลายนะครับ
โอ้ที่เห็นอยู่ในร่องสวนของลุงวีเนี่ยแม่นบ่ครับ
ครับผมแกบดำอยู่ทางล่างนะครับ
โอ้ผมก็ว่าแม่นทางน้ำอิหยัง
ครับผมเราเลยใส่หมักตัวนี้แทนนะครับ
โอ้
นี่มันก็เลยเก่าแล้วนะครับผมเลยย่อยสลาย
ครับ
แล้วที่นี่นะครับผมเวลาเราหมักเราเปิดออกนะครับผม ไอ้ที่เคยคลิปให้เบิ่งทางว่ามันกระตุกแล้วฮากเขาจะบ่ขาดนะครับ ฮากประมาณนี้เขาจะบ่ค่อยตายนะครับผมเขาจะเปิดออกมาจังซี่เลยนะครับแล้วมันก็จะบ่ค่อยขาดนะครับผมฮากซุมนี้นะครับผม เพราะว่าเขาเปิดออกมาคือห่อนเนี่ยนะครับผม นี่ฮากขนาด ถ้าฮากขนาดนี้มันจะบ่ค่อยตายแล้วนะครับ
ครับ
ไอ้จน บางหม่องนะครับผมเขาจังซี่นะครับผมถ้าเป็นฤดูฝนนี่สามารถลงปลูก มันก็ติดคือกันอยู่ครับผมแต่ว่าก็บ่แนะนำให้เฮามาอนุบาลไว้มันจะชัวร์กว่านะครับผม
ครับ
แล้วก็เฮามาลงนี่นะครับผมโดยถุง4 คูณ 9เฮาก็ใส่ตัวนี้นะครับผม นี่คือสูตรฉบับของทางสวนนะครับผมก็จะใส่ตัวนี้นะครับ ประมาณนี้เฮาก็กดเขาประมาณนึงอยู่ครับผมกดด้านข้างเนี่ยนะครับผมเพื่อให้เขาแหนบนะครับผม จังซี่นะครับผม หลังจาก เฮาเฮ็ดจังซี่เรียบร้อยนะครับผม เฮาก็จะเอามาอนุบาลไว้ในแสลมนะครับผมที่อยู่จังซี่ที่มีแดดให้เขาแดดส่องลำไรให้เขาได้รับแสงในประมาณหนึ่งนะครับผม จะเอาไว้นี่นะครับผม ประมาณเดือนหนึ่งนะครับผมโดยที่เฮาจะรดน้ำซุมื้อมื้อละครั้งคือตอนเช้านะครับผม เพียงครั้งเดียวนะครับผม
ครับมื้อละครั้ง
มื้อละครั้งประมาณผ่านไปประมาณเดือนหนึ่งแล้วเราจะเอาไปเลี้ยงแดดอยู่ข้างนอกอีก15มื้อรวมแล้วเป็น45มื้อพร้อมขายนะครับผม
ครับ
หรือไอ้บางช่วงถ้าฝนตกดูๆนี่เฮาเอาไว้นี่นะครับผม15มื้อนี่ระบบรากเขาก็เดินแล้วเด้อครับผมอยู่ในถุงนะครับผม เพราะว่าบางช่วงนี่ไอ้15มื้อนี่ลูกค้าบางท่านนี่ไอ้ขอไปปลูกมันก็สามารถเดินได้แล้วนะครับผม แต่ว่าถ้าช่วยอีหลีนี่คือเดือนหนึ่งนะครับผมเอาไว้นี่นะครับ
ครับ
ก็จะประมาณนี้นี่คือสูตร ที่ทางสวนใส่ซำต้นไม้นะครับผม
ครับ นี่เป็นสูตรทางสวนของลุงวี
ครับผมที่ซำต้นไม้ขาย
ครับ
โดยแกบดำผ่านน้ำนะครับผมที่เฮานำมาหมัก เรียบร้อย
จากช่ำ ใส่ในถุงเรียบร้อย
ครับผม
แล้วเฮามีให้ปุ๋ยให้หยังพ่นหยังเพิ่นอีบ่ครับลุงวีครับ
ทางสวนนี่บ่ได้ให้อิหยังนะครับผมหรือว่าอยู่ในนี้กัน ตั้งแต่เฮาใส่เสื้อไอ้ BS ให้ไปย่อยสลายแล้วก็บ่ได้ให้อิหยังนะครับผม รดน้ำอย่างเดียวนะครับผม ไอ้ยาหรือว่าบำรุงอิหยังบ่ได้บำรุงอิหยังนะครับผมรดน้ำอย่างเดียว
ครับ โอ้
บ่ได้ให้อิหยังเขานะครับผม
แค่นี้ก็คือจบเลย
แค่นี้ก็คือจบเลยน้ำก็รดมื้อละเทื่อโดยที่เฮาใส่สายยางรดเอาเลยนะครับผม
ครับ ครับ ข้อหมอข้อมูลอิหยังก็บ่ต้องอีก
บ่ต้องเลยครับผม
เออครับ
โอเคประมาณนี้เลยครับผม
ครับ
ถ้าเขาห่างประมาณนี้เขาบ่ค่อยตายนะครับผมถ้าหากอย่างนี้นะ
ครับ โอกาสรอดนี่ประมาณ
โอกาสรอดนี่สูง
เกือบ 100%เลย
แม่นครับผมแต่ว่าบางกิ่งนี่หากมันบ่หลายนี่โอกาสตายมันก็มีนะครับผม
ครับ
ถ้าเฮาได้อย่างนี้แต่ว่าระยะตอนมันก็โดนนะครับผมหากเขาก็จะค่อยจะหลายได้จังซี่นะ
ครับ ขนาดนี้ประมาณจักเดือนครับลุงวีจังได้ซ้ำนี่ครับ
ผมว่าน่าจะ3 เดือนมันแล้วครับผมใส่แดงมันใส่ระยะโดนนะครับผม
3 เดือน โอ้
แต่ว่า
เป็นไปได้ระบบรากควรจะให้ ประมาณนี้บ่ครับลุงวี
ประมาณนี้ครับผม
ถ้าน้อยกว่านี้บ่แนะนำแม่นบ่ครับลุงวี
ครับผมแต่ว่าไอ้ส่วนมากนี่เขา แบบเขาฝ่าวขายเนี่ยแบบห่างหน่อยกว่านี้เขาเอาไปปลูกหรือว่ามันก็ติดได้อยู่นะครับผม
ครับ
แต่ว่าถ้าขนาดนี้มันชัวร์กว่านะครับ
ชัวร์กว่า
ชัวร์กว่า
ครับ
รากแน่นๆอย่างนี้นะครับผม
ครับ นี่คือเทคนิคเคล็ดลับดีๆจากสวนของลุงวีนะครับวันนี้
ครับ ครับ
ลุงวีเพิ่นก็ได้ถ่ายทอดความรู้ได้ย้ายอย่างเนาะ
ครับผมบ่
จากประสบการณ์ของลุงวี
จากประสบการณ์จริงบ่แพงครับผมไม่ยินดีให้คำแนะนำได้ทุกแบบนะครับ
ครับ ครับจากประสบการณ์ของเพิ่นเฮ็ดมา5ปี6ปีแล้วครับพี่น้อง
ลองผิดลองถูกมาหลายปีนะครับ
ครับก็ถือว่าเป็นอีกสวนหนึ่งครับพี่น้องที่มีชื่อเสียง
ครับ
ที่พี่น้อง คงจะเห็นบ่ว่าจะเป็นทาง Facebook
YouTube
บ้านสวน
ครับผม
สวนฝรั่งลุงวีครับบ้านนาส่วงตำบลนาส่วงอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ครับผม
Facebook ของเพิ่นส่วน YouTube ของเพิ่นก็ชื่อช่องของเพิ่นก็ สวนฝรั่งลุงวีบ้านนาส่วงครับ
ครับผม
ก็ขอฝากช่องเพิ่นนำในเด้อครับพี่น้องซอยเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ลุงวีนำนะครับ
สำหรับต้นพันธุ์นะครับผมเราจะมีหลายตลอดนะครับผมที่เราตอนจากสวนในวงเล็บโดยตรงนะครับผม มันจึงมีหลายตลอดด้านนี้จะเป็นหงจวนสือที่พร้อมขายนะครับผม โปรดสังเกตเนี่ยเขาแทงยอดออกมาเนี่ยแบบสวยงามเลยนะครับผม หลายครับผมมีหลายตลอดเพราะว่า ต้นพันธุ์มันหลายเดี๋ยวนี้เราก็ตอนละจำนวนหลายนะครับผม ส่วนด้านล่าง ด้านนี้จะเป็นหงจวนสือนะครับผมทุกหม่องนะครับผมเราจะวางบนพื้นปูนนะครับผม เพื่อป้องกันเชื้อราตัวบ่ดีจากขี้ดินนะครับผม เราก็เลยวางพื้นปูนทุกหม่องเพราะว่าการรดน้ำดูๆแล้ว น้ำมันจะเป็นการหมักหมมแต่ว่าถ้าเราใส่พื้นปูนนี่มันจะปลอดภัยนะครับผม ส่วนด้านหน้าเนี่ยนะครับผมเราโศกหญ้าเอานะครับผมนะ ใส่โศกหญ้าเอานี้ได้หลายอย่างแล้วเราเอาหน้าดินนะสำหรับคุมต้นไม้ ด้านหน้านี่ผมโศกบริเวณทั้งหมดเลยเดี๋ยวจะพาไปชม ต้นพันธุ์ที่อยู่ด้านหน้าต้นพันธุ์นี่มันมีหลายทิศทางนะครับผม พร้อมกับชมบริเวณหน้าสวนด้านหน้าบ้านนะครับผม สวนฝรั่ง หน้าบ้านข้างบ้านนะครับผมสวยงามนะครับ ด้านหน้านี่เราปลูกเอาไว้หน่วยนะครับผม สวยงามให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม หงเปาซื้อนี่ต้นนี้เขา5 ปีจะ6 ปีแล้วนะครับผมยังอยู่ได้สีดานี่ปลูกครั้งหนึ่งนี่อยู่ได้หลายปีนะครับผม โศกยาวนะครับผมแล้วก็กวาดไปคุมโคนเขาเป็นสูงๆขึ้นมาหน้าฝนนะครับผม ตัดแต่งกิ่งเขาเพื่อ บ่ให้เขาเป็นโรคนะครับผมเพราะว่าเราบ่ได้พ่นยาอิหยังนะครับผมมักสีดาดูแลง่ายอาศัยตัดแต่งกิ่งเอาแฮ่งตัดแฮ่งแตกนะครับผม นี่ต้นพันธุ์นี่ก็แม่นนะครับผมต้นนี้หงจวนสือนี่ต้นที่มันโดนแล้วเรา บ่งามปานใดเราก็เลยเปลี่ยนใส่กระถางใหญ่นะครับผมคอยติดตามว่าเขาจะงามบ่ หลายครับผมจำนวนหลายนี่ต้นด้านนี้ ด้านนี้ก็แม่นนะครับผมด้านนี้ก็แม่นนะครับผม ด้านนี้คือหงเปาสือนะครับผมที่หลายๆเขียวสวยงามมากครับผมพร้อมขายนะครับผมที่เอาออกมาเลี้ยงแดดไว้ คือหงเปาสือนะครับผมนี่ทุกหม่องนะครับผมจะวางบนพื้นปูนนะครับผมให้เขาสู้แดดเลยนะครับผม ด้านนี้นะครับผมก็แม่นอีกนะครับผมด้านนี้คือหงจวนสือนะครับผม ทุกหม่องนะครับผมสังเกต จะอยู่พื้นปูนเบิดนะครับผม เพื่อป้องกันเชื้อโรคตัวบ่ดีเพราะว่าเรารดน้ำอยู่ประจำถ้าเรา วางอยู่ขี้ดินนะครับผมน้ำมันจะเกิดการหมักหมม จะมีเชื้อราตัวบ่ดีนี่ไปทำลาย ต้นไม้ที่เราซ้ำนะครับผมผมจึงวางพื้นปูนตลอดนะครับผม ช่องเบิ่งนี้ที่ด้านหน้านะครับผมเราใส่โศกหญ้าเอานะครับผมสวยงามนะครับผม สวยงามแล้วก็เอาหน้าดินมาคลุมโคนต้นไม้นะครับผมตัดแต่งกิ่งเขากำลังแทงยอดใหม่นี่สวยงามมากนะครับผม สวยงามนะครับผมต้นพันธุ์นี้ยังบ่มีแค่ด้านนี้นะครับผม ด้านพีก็ยังมีอีกนะครับผม ด้านนี้นะครับผม ด้านนี้ก็แม่นนะครับผม หงเปาสือกับหงจวนสือนะครับผม ทุกหม่องโปรดสังเกตทุกหม่องนะครับผมเราจะวางบนพื้นปูนนะครับผม ถ้าหม่องใดเป็นขี้ดินโดยตรงนี้เราจะเอาอิฐบล็อกวางซะก่อนนะครับ เราจะบ่ให้เขาลงขี้ดินโดยตรงนะครับผม ได้รับการดูแลนี่เป็นอย่างดีนะครับผม ที่สวนฝรั่งลุงวีบ้านนาส่วงนะครับผม 0991364790 นะครับผม เพียงแต่ว่าลูกค้านะครับผมต้องเข้ามารับเอาเองนะครับผม ทางสวนนี่บ่ได้ส่งทางไกลนะครับผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับผม ราคามาต่อรองได้ที่สวนบ่แพงครับผมเพราะว่าเราตอนกิ่งเองนะครับผม จากสวนโดยตรงราคามันก็จึงต่อรองกันได้นะครับผม ต่อรองกันได้อยู่แล้วนะครับผม คือต้นนี้นี่เขาบ่ยอมเบิดรุ่นนะครับผมต้นเขาสูงไปที่จริงนี่เราบ่ควรจะปล่อยสูงไว้จังซี่นี่ผมสูงหญ้าเอาดินคลุมโคนนะครับผม สูงต้นนี้นะครับผม หงจวนสือนี่ว่าแต่ ทุกการแทงยอดนี่หน่วยเขาเต็มเลยนะครับผม มีแต่หน่วยนะครับผม มีแต่หน่วยบ่ได้แต่งกิ่งทั่วเพราะว่าหน่วยเขาติดหน่วยนะครับผม มักสีดานะครับผมต้นนี้ก็หลายปีแล้วนะครับผมน่าจะ บ่ต่ำกว่า3ปีแล้วนะครับผมต้นนี้ หงจวนสือนะครับผม ส่วนหงเปาสือนี่5ปี6ปีแล้วก็มีหลายนะครับผม นี่ครับผม ใส่ระบบส่งยาวนะครับผมกำลังแทงใหม่ ต้นนี้หงเปาสือนี่5ปีกว่าแล้วนะครับผมจะ6ปีแล้วนะครับผม เขาก็ยังสวยงามนะครับผม นี่ครับผม ตัดแต่งกิ่งเขาใหม่นะครับผม เพื่อให้เขาป้องกันโรคได้ดีนะครับผมเนี่ย บ่ค่อยได้พ่นอิหยังมันดอกครับผม แล้วก็หน้าฝนนี่นะครับผม บ่ได้รดน้ำนี่เป็นเดือนเลยเด้อครับผม สบายๆ เลยนะ ปลูกต้นบักสีดาเนี่ย ง่าย เหมาะ ปลูกเป็นไม้กันประดับก็ได้นะครับผม ที่แรกนี่ผมบ่ได้คิดว่าจะปลูกขายนะครับผม นี่ปลูกด้านหน้านี่นะครับผม ปลูกเป็นไม้ประดับ แต่งให้เขาสวยงามซื่อๆ แต่ว่าพอไปๆ มาๆ แล้ว หน่วยมันแซ่บ หน่วยมันอร่อยนะครับผม คนมาขอซื้อนะครับผม แล้วอยู่ไปอยู่มานี่เฮาก็ประสบการณ์เฮาก็หลาย เฮาก็ขยายพันธุ์เองเป็นนะครับผม คนก็มาขอทั้งซื้อทั้งหน่วยทั้งต้นพันธุ์นะครับผม มันก็เลยได้ขายทั้งสองนะครับผม มันก็เลยเป็นผลไม้ที่ขายดีเลยนะครับผม เข้ามาเยี่ยมชมสวนได้ตลอดนะครับผม ทุกท่านนะครับผม ที่สวนฝรั่งลุงวี บ้านนาส่วงนะครับผม อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีครับผม ใกล้กับตลาดสดเทศบาลบ้านนาส่วง ติดวัดนาส่วงใต้นะครับผม ไปมาง่ายๆ นะครับผม สวนอยู่ในหมู่บ้านนะครับผม ไปมานี่บ่เป็นตาย้านนะครับผม ใกล้กับจังหวัดอุบลราชธานีนี่ ห่างมานี่บ่ไกลกว่าปานใดนะ ประมาณ 10 โลนะครับผม 0991364790 ครับผม กราบสวัสดีครับผม